อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิ สักกา มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมริย มัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาวิธานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเยอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อาทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสหาจะเม เปตานังทักขินังทัสสา ปุเพกตะ มนุสรันติ ติ
สาธุ
ถึงคราวตายแน่ ยาแก้ไม่มี ตายแน่เรานี้ กันไปไม่พ้น จะเป็นราชา หรือมหาโจร ต้องทิ้งกายสกล สู่ยังเชิงตะกอน ก็ขอโอกาสประธานสงฆ์องค์เจ้าอาวาส พระ ปลัดสานิตวิสาลโท ตลอดถึง พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก ทุกรูป เพราะฉะนั้นวันนี้ ญาติญาติทั้งหลาย โดยเฉพาะสจ.สนั่นวิทยาประเสริฐ ไม่รู้ได้ให้ของขวัญของฝากกับปึ้งไปหรือยัง ป่าไปควัดอะไรนี่ละบานลุกเลยที โยมญาติทั้งหลายวันนี้ด้วยความที่เจ้าภาพ คือพี่กับเด็กนักเรียนโรงเรียน อนุบาลเทศบาลแม่ขรีที่มาเข้าค่ายคุณธรรม อยู่ที่วัดตะโหมด เจริญพรนายกไปช่วยเขา ต่อตายมั่ง มาอยู่ที่นี่ยาวนาน ที่จริงญาติที่ตะโหมด ไม่ต้อง ก็ให้พวกเราทั้งหลายได้สรุปลงมาเป็นสุนทรกรภาษาว่า บุญอยู่ที่ไหนจำไว้เถิดท่าน การบุญสุนทานจงหมั่นแสวง แม้ใครค้อนว่า ก็อย่าระแวง ทั้งที่มืดที่แจ้ง ทำมันตลอดไป บุญทำไว้ถึงคราวตายจาก ยังมีคนอยาก ช่วยแบกช่วยหาม หากทำชั่วตัวก็เลวทราม คนช่วยแบกช่วยหามก็ไม่มี ก็ขออำนาจบุญทานการกุศลคุณความดีที่คุณโยมแม่อารีเพชรหนูได้กระขออำนาจบุญทั้งสองส่วนนั้นรวบรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยนำส่งให้ถึงปฏิสนธิวิญญาณธาตุของคุณโยมแม่อารีเพชรหนู หากปฏิสนธิวิญญาณธาตุของคุณโยมแม่อารีเพชรหนูไปสิงสถิตอยู่ณคติภพหนึ่งแดนใดได้มารับรู้ได้มารับทราบได้มารับโมทนาสาธุการถ้าสิงสถิตอยู่ณที่สุขแล้ว ก็ค่อยมีความสุขในคติภพนั้นยิ่งขึ้นไปและด้วยอำนาจ ของ ประโยชน์ทั้งสามประการที่พวกเราจะน้อมนำไปเป็นสัมมาปฏิบัติจงมาเป็นปฏิพรย้อนกลับ ให้คณะเจ้าภาพญาติมิตรท่านผู้มีเกียรติประสบแต่สุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนพ้นด้วยลาภยศสรรเสริญสุขโดยทั่วกันทุกคนทุกท่าน ที่โลกุตตรกาถา ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาก็สมมติยุติ จบลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
อย่าเพลงก่อนนะครับ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง อายุวันโน สุขัง พลัง
สาธุ
พุทธาสนังมะตังมาอุปาทินนุปาทานิย ธัมมาอนุปาทินนุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินนานุปาทานิยา เหตุกาธัมมาอาจยกามิโนธัมมาอเปตารัมมณังธัมมามหังกตารัมมณังธัมมาอัปปมาณรัมมณังธัมมาหิดาธัมมา นิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโย
จบลงแล้ว
ย วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปันเตข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ การประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนื่องในงานฌาปนกิจศพคุณแม่อารีเพชรหนู อายุ 70 ปีในวันนี้ ทางคณะเจ้าภาพอันประกอบด้วยลูกหญิงลูกชายเขยสะใภ้ พี่ๆน้องๆพร้อมด้วยญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้ามาแสดงธรรมเทศนาและสวดมาติกาบางสุกุล เพื่อเป็นทักษิณานุปทานกิจ แด่ดวงจิตญาณธาตุของคุณแม่อารีเพชรหนูผู้วายชน หากดวงวิญญาณธาตุของท่านไปตกณภพหนึ่งภูมิใด ที่สามารถยังทราบด้วยญาณวิธีใดๆแล้ว ขอจงมาอนุโมทนาสาธุการ ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ทางคณะเจ้าภาพได้กระทำแล้วในวันนี้ หากดวงวิญญาณธาตุของท่านไปตกณที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นั้นเสีย หากไปสิงสถิตณที่สุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยพลานุภาพแห่งบุญกิริยาวัตถุสาม
สัพพิติโย เตภวัตวันตรายโย สุจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง อตาสิเม อากาสิเม ญาติมิตาสขาจเม ภิกราตา หิตายาสสะ โส ปะกาปฏิโส
ธุ ครับต่อไปกล่าวคำแผ่เมตตาแล้วก็กราบลาพระรัตนตรัย ตุอเวลาสุขจีเวโน ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะทังปุญญาพลังมยังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอปวงสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสาโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับพี่น้องครับการ